ว่าด้วยความเป็นอิสระ ของธนาคารแห่งประเทศไทยครับธปท.ผมเชื่อของผมว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยธปท.คือองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งที่อยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เป็นอิสระเป็นดาวฤกษ์ไม่ขึ้นตรงต่อใคร เอาเฉพาะเงินเดือนที่มาจ่ายเงินให้ผู้ว่าและบรรดาพนักงานในธนาคารแห่งประเทศไทยก็มาจากเงินภาษีอากรของประชาชนอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รัฐการเก็บภาษีอากรมาจ่ายเงินเดือนให้คุณปฏิเสธไม่ได้ ครับเงินเดือนก็สูงด้วยนะ ผู้ว่าธปท.ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยปีละยี่สิบกว่าล้านครับมากกว่านายกรัฐมนตรีอ้าวผมไม่ได้ว่าครับ แต่ว่าไปถามมีคำถามถามว่าธปท.นี่ยึดโยงกับอะไร อิสระอะไร อิสระไม่ฟังฟ้าฟังดินไม่ฟังประชาชนไม่ฟังความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยหรือ ยึด มั่นกระต่ายสามขาตนเองว่าเห็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้โดยไม่ฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นเลยกันนั้นหรือ ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าเปิดประชุมมาผมจะยื่นกระทู้สดถามผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ในที่ประชุมสภาเป็นกระทู้สด เรื่องการทำงานของ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมลดดอกเบี้ยตามที่นายกรัฐมนตรีตามที่พี่น้องประชาชนร้องขอเพราะว่าผู้ประกอบการผู้เปราะบางทั้งหลายจะล้มจะตาย ขาดอากาศหายใจทางเศรษฐกิจอยู่แล้วลดดอกเบี้ยลงมาได้ไหมสื่อความหมายไปหลายครั้งแล้วครับจนในที่สุดนายกรัฐมนตรีก็ประสานงานไปถึงสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารเอกชนยอมลด ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหกเดือนนี่เป็นความพยายามของนายกรัฐมนตรีสื่อความหมายไปหาธปท.แต่ธปท.ก็ยืนยันความเป็นอิสระ ผมถามว่าเป็นอิสระอย่างไร คุณยึดโยงรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนอย่างไร ไม่ใช่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ untouchable แตะต้องไม่ได้เลยหรือ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ครับปรับความเข้าใจกันใหม่ครับประเทศชาติผมทราบว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเกิดมาจากในยุคไหนนะครับยุคของคนที่ทำรัฐประหารแต่งตั้งคุณหรือเปล่าผมก็จะไม่พูดเรื่องนี้เราเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนมาแก้ไขร่วมกันดีไหมครับ เพราะคุณไม่ต้องรับผิดชอบคุณไม่ต้องไปหาเสียงมาอยู่ๆคุณก็เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแต่คนที่เป็นพรรคการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไปรับผิดชอบไปรับ คำมั่นสัญญากับประชาชนจะมาแก้ไขปัญหาต่างหากครับถ้าจับไม้จับมือกันก็จะเดินทางไปด้วยกันด้วยดีนะครับยังไม่มีอะไรขัดแย้งครับแต่อาจจะคิดแตกต่างกัน ย้ำในสุดท้ายธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่ดาวฤกษ์นะครับเป็นดาวนพเคราะห์ที่หมุนรอบระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยไปพร้อมๆกับองค์คาพยพองค์กรอื่นๆไปด้วยกันทั้งรัฐสภาทั้งคอรมอนิติบัญญัติบริหารตุลาการไปพร้อมๆกับพร้อมๆกันองค์กรอิสระพร้อมๆกันไม่มีใครเป็นดาวฤกษ์อย่างเด็ดขาดครับ